สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่องต้นอ้อ Channel วันนี้ต้นอ้อจะมาทำคลิปตามใจน้องชายหนึ่งวันนะคะ ไม่ว่าน้องชายจะเล่นเกมอะไรก็จะตามใจนะ นี่น้องมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะเป็นไงบ้าง มาทุกคนอันดับแรกน้องอยากเล่นเกม Free Fire นะ แต่ว่าอ้อไม่ได้เล่นด้วยนะ อ้อแบบกองเชียร์เฉยๆ เพราะว่าอ้อเครื่องอ้อใช้โทรศัพท์ถ่ายอยู่เนาะ แล้วแบบไม่มีเครื่องนึงเล่นนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน
เย้ ก่อนออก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 ก่อนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอ่ะ
ใครสนใจเล่น Free Fire นี่ add เพื่อนมาเลยนะ add เพื่อนมาเล่นกับน้องชายได้เลย นั่นแหละก็เล่น กัน กันนะ เครียดเลยทุกคนดู ตายรอบหนึ่งคุมขมับเลย ก็ปล่อยให้น้องเล่นไปนะทุกคน ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
บ๊ายบาย